สวัสดีค่ะ วันนี้ SSCV มีตัวช่วยดีๆ มาแนะนำทุกๆคนค่ะ น้ำยาตัวนี้จะสามารถช่วยให้ทุกๆคนทำความสะอาดเครื่องมือ เครื่องใช้ได้ง่ายขึ้นค่ะ จะเป็นแบบไหนไปดูกันเลยค่ะ คราบกาวต่างๆ ที่ติดฝังแน่น ไม่ว่าจะเป็นคราบกาวบนชิ้นงานพลาสติก เหล็ก อลูมิเนียม ก็สามารถเช็ดออกได้ง่าย คราบจาระบีบนอุปกรณ์ หรือคราบน้ำมันเครื่องบนเครื่องมือช่างต่างๆ มักจะมีปัญหาคราบสะสม เช็ดล้างไม่ออก หรือล้างออกไม่หมดจด น้ำยาของเราก็จะเป็นตัวช่วยที่ดีที่จะทำให้งานง่ายขึ้น น้ำยาของเรายังสามารถเช็ดหมึกพิมพ์ออกได้ง่ายไม่ทำลายพื้นผิวเดิมอีกด้วย เป็นไงบ้างคะ กับผลลัพธ์ทั้งหมดที่ได้ น่าจะสามารถช่วยให้ทุกๆคนดูแลอุปกรณ์ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อได้ตามข้อมูลด้านล่างค่ะ